สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บมะเขือค่ะมาเก็บมะเขือ ได้เวลาเก็บแล้วค่ะสวัสดีนะคะทุกคน นี่ มะเขือลูกงามมากทุกคน มีดไม่คมหรือไง ได้แล้วค่ะหนึ่งลูก ใส่ตะกร้า เก็บมะเขือเก็บมะเขือ ลูกนี้มันยังเล็กอยู่ยังอ่อนอยู่ค่ะทุกคน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แต่เก็บลูกนี้ ลูกนี้ก็อ่อนนะคะ แล้วก็ เอาลูกนี้ นี่ค่ะได้แล้ว สองลูก ลูกนี้ยังไม่เอาค่ะลูกนี้อ่อน อ่อนมาก ยังอ่อนมากอยู่ค่ะทุกคน ข้างหลังไม่มีกำลังอ่อน ลูกนี้เอาไหมอ่ะ เอาไปเถอะ แต่ลูกนี้ก็อ่อน ลูกนี้ก็อ่อนมากเลยทุกคน โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ ลูกอ่อน หัน ทางไหนโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยเนาะไอ้นี่ หรือว่าจะเอาค่ะทุกคน มองดูมันก็ เหมือนว่ามันจะ ผิวมันจะนั่นแล้วนะเอาไปเถอะ ให้ลูกเล็กมันใหญ่ค่ะทุกคน เหมือนผิวเขาจะนั่นแล้วค่ะ นี่ได้5 ลูกแล้วทุกคน สวยมากมาเก็บต้นนี้ค่ะ เอาต้นนี้ต้นนี้ นี่ต้นนี้ค่ะทุกคน นี่ ลูกใหญ่มาก ใหญ่ โอ้ย ลูกนี้ก็เอาเถอะ โอ้ย แต่อ่อนค่ะทุกคนอ่อน ลูกนี้ใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย กิ่งฉีก นี่ใหญ่มากค่ะ สวยมาก ลูกนี้ก็จะเอานะคะนี่ ลูกนี้ไม่ค่อยสวย หมดแล้ว เหลืออ่อนเยอะอยู่ค่ะทุกคน คงจะได้กินอีกอยู่ เมื่อวานนี้เก็บไปให้ลูกสี่ลูกใหญ่ๆ นะคะ ลูกนี้ก็เอาไหมทุกคน มันอ่อนนะ อ่อนมาก จะเอาลูกนี้ไหม เอา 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 นี่ค่ะ แต่ลูกนี้เอาไว้ก่อนไหม หรือว่ารุ่นนี้ก็เอาไปเหอะมั้ง เอา เอาก็เอาทุกคน แต่อ่อนมากเลย นี่ ได้กี่ลูกอ่ะ ได้ 10 ลูกค่ะ 11 ลูก มะเขือได้ 11 ลูก มะเขือได้ 11 ลูก มีดค่อยอยู่ไหนอ่ะ เอ้า ค่อยเอามีดไปวาง อ๋อ นี่ ไปค่ะ เก็บมะเขือ เก็บมะเขือเสร็จ เก็บใบกะเพราค่ะทุกคน เอ้ย ใบแมงลัก อันนี้ก็จะเอานะคะนี่ เด็ดให้เขาแตกค่ะทุกคน อันนี้เพาะใหม่นะคะ
Vil du have et par poser?
Ja, tak.
Du vil også have blomster tomater også?
Nej.
Hvad?
Det er til dig.
Ah, du har godt taget nogle af dem.
Rolig. Nej, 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 nej. Jeg har derhjemme.
Nå, den skal have noget vand.
Åh, de skal have vand.
Ja. Nå, det er godt nok. Det er det. Så skal du have en til det der, ikke også? Og så har jeg nogle agurker til dig derinde.
Ja.
Nå, der var der nogen.
Ja. นะคะ ต้นนี้ขาดน้ำค่ะทุกคน
Der er lidt pletter på. Jeg henter lige.
ต้นนี้ขาดน้ำ
Du siger, du skal kun have en, er det?
Ja.
Hvad, smider du bønnerne op i kurven?
Ja.
Ja, okay.
นี่ค่ะ
Så tager jeg kun en
เก็บใบแมงลักไปแกง งามงามงาม เสียงดังพ่อใหญ่ โอ้ย พูดเสียงดัง เสียงดัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บต้นนี้ด้วย มะเขือเทศก็หลานมาเก็บเมื่อวานนี้นะคะ นี่ก็เอาไว้พ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่ก็บอกว่าไม่เอาเหรอ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ไม่เอานะคะ จะเอาแค่ไปผักอีตู่ มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกัน โอ้ย งามค่ะทุกคน งามมาก บอกแล้วยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งแตกนะคะทุกคน เก็บออกให้เขาแตก คิดถึงไอ้นี่เลยค่ะทุกคน คิดถึงขนมจีนค่ะพี่น้อง กลับไปนี่ทำขนมจีนน้ำยาซาวน้ำปลาร้า คงสิแซ่บพี่น้อง โอ้ย ต้องไปร้านไทยค่ะ ขนมจีน เส้นขนมจีนเบิด เส้นขนมจีนอยู่บ้านเบิดค่ะพี่น้อง นี่ เก็บโลดค่ะ งาม งามค่ะ ให้เพิ่นแตกใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนอ่อน สะออนให้ นี่ค่ะ งามหลาย สิมาเอาอันนี้นำเด้อค่ะพี่น้อง พริกข่อยแดงแล้วเด้อ นี่เห็นบ่ แดงแล้วค่ะ แดงแล้วเม็ดหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็เพาะใหม่เด้อ พ่อใหญ่เพาะใหม่ค่ะพี่น้อง เด็ดยอด เด็ดยอดให้มันแตกขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง นี่พริกหวาน โอ้ย พริกหยวกใหญ่ค่ะ
Ja, det bliver gule på et tidspunkt. Så siger jeg. Sådan der. Jeg forstår det ikke. Skal du have noget af det der kakao?
Ja, det er ikke så meget, ja.
Ja, men du kan bare tage det der. Jeg har taget en ekstra pose med til dig.
Ja, okay. ขุดมันต่อค่ะทุกคน อ่ะค่ะ เก็บมัน เก็บมัน โอ้ เยอะ ทุกคน ดู โอ้ย เอาถุงมือก่อน ตา โอเค ดูค่ะทุกคน เง่าเดียวค่ะ โอ้ย งาม หัวงามงาม เง่าเดียวค่ะทุกคน
Bare lige for at se, hvis der er flere.
Ja. เอกโน
Sidder en der.
โอ้ ว้าว ดูค่ะ หัวใหญ่มาก เอาไปต้มไปทอดก็อร่อยนะคะทุกคน โอ้ นี่
Nå, der var ikke meget derunder.
นี่
Åh, der er måske lige.
โอ้ det er grønt.
Ej, der kan du tage bare med.
Ja, du kan
Den der, den er dårlig, er den ikke?
Jo. หัวใหญ่มากทุกคน อันนี้เน่า
Hov.
โอ้ สองหัวตรงนี้
Skal bare lige have.
งามๆ ไม่มี
De der, det er nogle grimme nogle. De hvide der.
งาม Ja.
Det er snerler.
อย่างนี้ค่ะ อีกสองเง่า
Så kommer vi lige her. Hvis der er noget.
โอ้ Det er mig her.
Ja.
เนี่ย หัวใหญ่สวยทุกคน
Den er dårlig, ikke? Jo.
Jo. Jo. <laughs> ทุกคนดูค่ะ หัวเบ้อเร่อเลย
Så ser vi lige, om der er mere her.
โอ้ See? ว้าว โอ้ Oh my God. โอ้
Det var godt, det er under.
โอ้ เดี๋ยว See det.
Ja, dem kan du godt lægge med. Dem tager jeg lige først.
her โอ้ยดาม โอ้โห ทุกคน โอ้ หัวนี้
Det var faktisk utroligt, der er så meget under lige der. Dem der skal jeg lige have.
เสียไหม อันนี้ไม่เอา
De der hvide.
Ja.
Nå, der var der lidt. Hold op, der var altså. Jeg tror ikke, der har været så mange under. Det er en lille smule.
Tag der.
Der ligger lige en kartoffel der.
Ja. Oh.
Ja, hvor er det nu, vi starter? Det er nok her, er det?
Jo.
Vi prøver.
โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่
Der var ikke meget under der. Åh, de sidder måske lidt.
Det er her.
Og det er... Og den er jo, den kommer til.
Nej, det er her.
Jeg skal lige prøve det her.
Ja, det er der.
Og jeg tror ikke, der er nogen der.
Nej, det er det ikke.
Det var der ikke, nej. Så går vi videre.
โอ้ ได้เยอะแล้วทุกคน หัวใหญ่มาก
Det er svært. Det er svært at se på blokkene, de står, fordi jeg har smidt jord henover.
โอ้โห ดูเหง้านี้ ดูเหง้านี้ พี่ไทก้าไม่อยู่ <laughs> เมื่อวานนี้เขามาเก็บ พอเขาเห็นเขาดีใจค่ะทุกคน เด็กๆเห็น เด็กๆก็ดีใจ
Ja, det er noget af det kedelige. Jeg skal lige have det væk.
Det er rigtig stort, det. Jo.
Ja, det er det. Se, man kan ikke rigtig se dem. Det er de der hvide, ja, det er sådan.
ว้าว โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. ขุดมันค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เออ ไปอะดิ ติมือ
Nå ja, det er det nok.